เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมทุกท่านวันนี้นะครับอยู่กับ Minecraft
ไปได้ไร
รอคอย
Minecraft
โอ้โห
Dead by Daylight นั่นเองนะครับผม
มั่วฆาตกรโรคจิตพี่
นะก็
จิต
วันนี้นะครับพวกเราเนี่ยคลานนะครับผมก็วันนี้ครับ
หมุนหมุน
เราโดนตก
อยู่กับผมโบ๊ทนะครับผมอยู่กับเฟิร์สนะฮะออกซิเจน
น่ะยังยังยังยืนอีกยืน
อยู่กับนีฟนะครับผมเดโบนิก
เหมือนหนอน
อยู่กับป้องดักกี้พีแล้วก็อยู่กับนัทธนาโดแล้วก็อยู่กับไอตีหรือว่าเฟิร์สนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทันโดมาจากไหนอัลเตอร์ช็อคพี่อัลเตอร์ช็อค
ครับผมสิบสาม ea อัลเตอร์ช็อคเอออัลเตอร์ช็อคเออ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 ใช่ใช่ยืนเถอะ
อ๋อ
โอเค
โอเค
เออผมก็ว่างั้นแหละ
วันนี้ผมเราจะ
โอ้ยโดนเหยียบ
มา อ่าเล่นไหมครับช่วงนี้เอ่อ Dead by Daylight กำลังกำลังดังเลยนะครับผมเห็นทุกคนเนี่ยชาวชาวบ้านเนี่ยเล่นกันแบบเออกระหน่ำแบบถล่มอย่างขึ้นสึนามิเออ
โดนเหยียบ
ใช่
นะครับ
อันนั้นเลย
แล้วแล้วคอม
เราเลย
ป้องเหยียบผม
ผมเล่นไม่ได้
เออเราเลยมาเล่นเป็น Minecraft Dead by Daylight นะครับ
ที่
โอ้ย
ผม
น้องๆรอคอยกันนะฮะ
โดนเหยียบ
ตาการเล่นครับผมต้องมีคนเป็น
เฮ้
killer
เฮ้
เอา
คนล้มอย่าข้าม
Killer
เออใครเป็น killer ครับผม
<laughs> คนล้มอย่าข้าม
ใครรับบทบาทเป็น killer ข้ามได้ไหมใครรับบทบาท
อยากเป็นของผม
<laughs> นัดมึงอยากฆ่าพวกตู
โอ
เอ้
้ยไอพวก
ใช่ไหม
ย
เรียกร้องไอพวกเรียก
โอ
ไอ้พวกเล็ก้
ย
ร้อง
อ่าอ่านัดให้นัดเป็นให้นัดเป็นแล้วพวกเราพวกเราจะเป็นคนบริสุทธิ์ครับพวก
อย่าเป็นไปอ่ะอย่าเป็นก็เป็นไป
โอเค
ครับผม
เราเนี่ย
พี่นัทกดป้ายซ้ายผมกดป้ายขวา
จะไปหากุญแจแล้วจะมาปั่นไฟแล้วจะหาประตูออกครับผมถ้าพวกเรา หาประตูออกเจอปั๊บพวกเรานะครับ จะชนะทันทีนัดจะแพ้ทันทีและการที่หาประตูออกคือพวกเราเนี่ยโดนขังได้จะตายกี่รอบก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ถ้าตายกันหมดปั๊บจะโดนทุกทุกคนจะโดนขังอยู่ในห้องนั้นหมดเลย เก็ตใช่ไหม
ใช่ก็จะไม่มีใครวิ่งมาช่วย
คือต้องตายกันให้หมดอ่ะต้องตายให้หมดภายในทีต้องตายให้หมดอ่ะ
ใช่ แล้ว แล้วกุญแจครับผมบางคนมันถือกุญแจอยู่ครับผมแล้วมันตายครับกุญแจอยู่ในห้องขังด้วยไอคนนั้นน่ะต้องมาช่วยเพื่อนอยู่ในห้องขัง
ใช่แล้วห้อง
แต่มีกฎ
เหมือนตัวมี
ขังไปทางไหนล่ะ
อ่าแต่มีกฎ
ประโยชน์
ชิบหาย
ห้องขังคือบ้านหลัง
เออเออ
อ่าแต่มีแต่มีกฎมีกฎ
แรกไง
อ๋อ
ครับผมว่าผีห้ามเฝ้าบ้าน
นั่น
ห้ามเฝ้าบ้านด้วย
เออมัน
ครับผมผี
สี่ห้าเข้าบ้าน
มันห้ามเฝ้าฮุกอ่ะ
ผีห้ามหมอบ
ห้ามหมอบ
เออห้าม
ครับผม
หมอบห้าม
บอก
อ่า
ผีห้ามวิ่ง
แน่
ประมาณนี้
มอบ
เร็ว
ย้ำอีกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม็อบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีไม่ต้องเล่น
เออ
ไปพี่เลิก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 
โอเคสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
เลิกเลิก
มา
ครับ
เริ่มกันเลยป่าเริ่มกันเลยครับ
โอเค เอ่อ
เอาละครับผมโอ้
นับหนึ่งถึงสิบ
ยตามไม่มาตามไม่มา
ยี่สิบพี่ยี่สิบ
นับหนึ่งถึงสิบ
ยี่สิบนัด
สองสาม
กระโดด
เฮ้ยรอด้วย
ห้า
เฮ้ยกล่องกล่อง
ไปแล้ว
เจ็ด
เจอกล่องเฮ้ย
แปดสิบห้า
ไอ้แล้วกล่องนี้มันเปิดไม่ได้อะเอ้ยได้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 
เดี๋ยวแปดแล้วไปสิบห้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมั่วนิ่มแล้วพี่มึงมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเอ็ด
นิ่มแล้ว
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
<laughs> เฮ้ยยายแมงมุม
สิบหก
เฮ้ยเฮ้ยต้องปั่นไฟต้องปั่นไฟเหรอเนี่ย
สิบเจ็ด แปด
นี่ไงกล่องกล่องกล่อง
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องเออ
เก้า ยี่สิบ
โอ้ยพี่โบ๊ท
เฮ้ยมันมายี่สิบแล้ว
พี่โบ๊ท ตกใจ เอ็น พี ซี
ฮะ
ไม่ใช่ตกใจ
นี่ อ้าว
ป้อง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 
อ๋อนี่มันโอ้ยโอ้ยยายแมงมุม
เฟิร์ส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 นี่โคโคเฟิร์สเฟิร์ส
เร็วเร็วเร็วปั่นไฟก่อนถ้าไฟข้างล่างข้างล่างคือติดคือ
มามามา
เร็ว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 
คือปั่นแล้วนะ
คือมันไม่มีของเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหมากันเป็นแถวเลย
โยนลงไปพี่
มากันครบ
เร็วเร็ว
โยนลงไปยัง
ไป
โอเค
ไหนวะ
ที่บ้านมา
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วประตูประตู
ที่ปั่นไฟอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนิร์ดเนี้ย
ที่ปั่นไฟเดิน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 
ประตูประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูแล้ว
อ๋อ
แต่แล้วได้แล้ว
อ๋อนี่ไง
เสียวพี่
ได้อะไรมาพี่
ได้
นี่ไงพี่ได้ถามมาแล้ว
ไปนี่ไงไปเลยลองเอาลงเลยลงเลย
ได้กุญแจกุญแจดินปืนดินปืน
ตรงไหนวะนี่เหรอ
เร็วเร็วเร็ว เริ่มดับเลยดับตรงนี้ปะ
โอเค
มันวิ่งไม่ได้พี่
เฮ้ย
เผายังเผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
กล่อง
เสียวอ่ะ
มันกำลังเผา
อยู่ไหนหมดอะอยากได้กล่องบ้างอะ
โอ้พี่พี่หลบก่อนหลบก่อนหลบ
เมื่อไหร่มันจะติดวะเนี่ย
ต้องรออ่ะรอปั่นไฟ
เหมือนชื่อพี่นิก
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยผีอย่างเงียบดิผี ผีอย่างเงียบดิ
ใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ยติดแล้วหนีเร็ว
ทีละทีละเร็วเร็ว
เฮ้ยติดสองเครื่องนะ
อ้าว ใส่ไปยังใส่ไปยัง
ใส่แล้วใส่แล้วเอาเร็วเร็วเฟิร์สเร็วประตูเปิดเร็วเฟิร์ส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 
โอ้ยใคร
ไง
เฟิร์ส
ก็ได้มา
พี่
เฟิร์
เปิดประตูให้
รุ้พี่รุ้
สไม่ได้เฟิร์ส
หน่อย
พี่ฝากความหวังไว้กั่บเฟิร์สนะเฟิร์สเอากุญแจไป
เย เอาว่ะ พี่ผมมีกุญแจนะพี่
เฟิร์ส
เฮ้ย
พี่ต้องมาช่วย
เฮ้ยเฟิร์สเอา
จริงดิ
ผมนะ
ยาให้หนึ่งยาให้หนึ่งยาให้หนึ่ง
ไหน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 
เฟิร์ส
นี่ไงนี่กุญแจ
เฟิร์ส
คุณเจ
ไปแล้วพี่วิ่ง
เฟิร์ส ไปอย่าพี่ปั่นเครื่องโน้น
เนี่ยแหละกุญแจมึง นี่กุญแจมึงเหรอ
กุญแจ
เออ ป้องจัดสักมุกที่ป้องอยู่ในคุกเนี่ย
ใช่ ไปแล้ว
มันถึงกับห้อยเลยล่ะ
พวกมึงอยู่พวกมึงรีบตายกันจังวะ
ผมจะ
โห
พี่อยู่
มาช่วย
ทำไม
ช่วย
เพื่อนพี่
พี่ไม่รีบจบวะ
กันก่อนเลย
เออใช่
อยู่ช่วยกันก่อนดีวันหลังอ่ะ
ผมจะมาช่วยเพื่อนแล้ว
ใครก็ได้มาเปิดประตูให้หน่อยแล้วไอ้สองคนนั้นอะเร็ว
ก็อยากจะไปนะถ้าเกิดผีไม่อยู่ใกล้
เร็ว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 
ไอ้
เฮ้ย
ผี
เหี้ย
มาห้ามป้องไง
ผีไปแอบตรงอื่นก่อนไปผี
ถ้าถ้างั้นแบบ พี่โบ๊ทกับเพิร์ดนี่แบบสองคนสบายนะ
มึง เมื่อกี้กูเห็นไอ้นัท
เออ
เมื่อกี้กูเห็นไอ้นัท
แล้ว
อยู่ข้างๆพี่เหรอ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เออแล้ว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 กูแล้วกูหมอบทันพอดีเสร็จแล้วมันก็มันก็ไปไหนไม่รู้แล้ว
ได้แล้ว
เอาแล้วไงชิบหายแล้วกู
เฮ้ย
จะตายไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าย
เรียบร้อย
สวัสดีพี่โบ๊ท
สวัสดีพี่บอย
เฮ้ยพี่โบ๊ท
เยี่ยม
เยี่ยม
อย่าดังกันดีจะดังทำไม
เออจะดังกันทำไมวะโดดออก
ตีโอตาคุอยู่ข้างบ้านด้วย
กูโดดออก
โบ๊ทกูแอบด้วยดิพี่โบ๊ท
กูโดดออกแล้วกูโดดออกแล้ว
ไม่ไม่เจอ ดิน
นี่มันเอ็ม
กุญแจเหรอป้อง
วี พีเลยนี่หว่า
โอ้ย
ใครโดนไล่วะ
จะ
ป้อง
มัน
ลวงอีกแล้ว
ป้องป้อง
มันมันเขียนว่าดินปั้นนะพี่
นั่นแหละนั่นแหละกุญแจ
ดินปั้น
โอ้ยโดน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 
นั่นแหละกุญแจป้อง เฮ้ยผีเข้าได้ไงอ่ะผีผีเข้าได้ ผีเข้า
อย่าเข้าบ้านไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
ผีห้ามเข้าบ้าน
บอก บอกห้ามเข้าบ้านอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ห้ามเข้า
ห้ามเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
แต่วิ่งรอบบ้านได้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวห้ามเข้าบ้านอีกเหรอ
เอ
เออ
อ
เออ
โอ้ย
มึงเข้าบ้านกูกูไม่ต้องช่วยกันแล้ว
ผีมึงลงมาเปิดประตูให้กูเลยผี
ไป ไม่ต้องแล้วมัน
พี่โบ๊ทกุญแจพี่เอาไป
อ๋อลูก
อ่ะ
เร็วดิ
เอ้ยพี่แต่ยังไงผมก็ยังรอดนะพี่
เฮ้ยไอ้เฟิร์สตรงเนี้ยมันมีหัว
นี่ข้างหลังพี่
เราขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่เราขึ้นนี่เรา
ห้ามดักนะเว้ยห้ามดัก
ทำดักด้วยนะ
ห้ามดัก <laughs>
ดักได้
เดี๋ยวโอ้โหพี่
พี่โบ๊ทกุญแจมาเอาพี่โบ๊ทเอานี้ไปพี่โบ๊ทเอานี้ไป
พี่บอลเราเราจะไปกันยังไงอะพี่
พี่โบ๊ทเอานี้ไป
เออไปไงอะพี่
พี่บอสตก
เมื่อกี้เห็น
อ่าผีหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด
ฮะหยุดหยุด
ไปแล้ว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 รอดแล้วกู
รู้ไหม รู้เปล่า สัตว์อะไรอ่ะไม่ค่อยรอใคร
<laughs> ยังเล่นมุกได้
ไอ้เหี้ยโคตรถ่วงเวลาเลยถ่วงเวลา
อ่ะ
สัตว์อะไร รู้ปะ
ไม่รู้
ลาลาไปก่อนบ๊ายบาย
คือเล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรเนี่ยพี่ป้อง
เออ
โอ้ยเสียงเสียง
โอ้โห
ไอ้ล่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
นัดเลย
กลัว
กูกลัว
ห้องอะไรวะเนี่ย
พี่โบ๊ท
แล้วกูกลัวเอือ
ฮะ
พี่โบ๊ทเอากุญแจที่ผมไปแล้วพี่ไปเปิดประตูประตูหนึ่ง
มึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยกล้อง กล้องกล้อง
พี่อยู่ไหน
เอ้ากล้องไม่มีอะไรเลย
พี่อยู่แลนด์มาร์คที่สูงที่สุดในโลก
โอ
นิฟ
อ๋อ
เคพี่ผมรู้เรื่อง
นิฟ นิฟ
ไหนอะ
ฮ่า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 
นิฟ นิฟมาช่วยป้องก่อยป้องมีถ่านหิน
โอ้
ไอไอไอตีตีตี
ใช่เหรอป้อง
นี่ตี
มีกุญแจแล้วพี่
อยู่งี้ตีพี่อยู่นี่
เร็วมีถ่านหินจริงๆ
ข้างหลังตี
ใช่เหรอป้อง
กูถืออยู่นะนิฟมาดูกล้องกูได้เลยเนี่ย
ฮะ ไอ้ยนี่นี่นี่พี่ป้องอยู่นี่ไอ้ยไม่ใช่พี่โบ๊ทอยู่นี่
เออเร็วเร็วกุญแจกุญแจกุญแจ
กุญแจ
มาช่วยกู
กุญแจ
อยู่นี่อยู่นี่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
หน่อย
เอาไว้เอาไว้
เร็ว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 
พี่โบ๊ทเรายังออกไม่ได้ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่โยนไปแล้ว
ไหนอะกูไหนกูไหน ไหนอะไหน
เก็บเข้าตัวพี่ไปแล้วอ่ะ
เอ้ากุญแจไม่มีไม่มีกุญแจ
นี่ไงนิฟเห็นไหม
เออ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 เดี๋ยวค่อยคุย
เอาเข้าปะ
ไม่มีกุญแจโอ้โหงมหากุญแจนี่กิ๊บหาย
เอ้า
พี่
แล้ว
โยนไปแล้วนะ
ไม่กุญแจไม่เข้าพี่กุญแจไม่เข้าพี่
เอ้ามันหายได้ด้วยเหรอ
ไม่หายกุญแจกุญแจเป็นดอกอ่ะกุญแจเป็น
ช่วยนะเหรอ
ว้ายว้าย
ดอกอ่ะ
อ๋อกุญแจเป็นดอกอ่ะเอาได้ได้ได้
ว้าย
เออ
ได้อันนี้ ผมผมโยนไอ้นั่นไปไง
แอะ
ผมโยนไอ้ไอ้
ไอ้
อ๋อ
ไอ้
ป้อง
ทำไมกุญแจสองอันไง
เออ พี่แต่เรายังชนะไม่ได้นะพี่เราต้องช่วยเพื่อนมาให้หมดก่อน
ฮะ ใช่
ใช่
พี่โบ
พี่นัทหยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
ท
อะไร
เพิ่งหยุดก่อน หยุด
อะไร
เอา
หยุดด้วยหยุดด้วย
เอามีหยุด
น้ำ
หยุด
ด้วย
อะไร
ด้วย
น้ำอะไรแม่งโคตรเจ็บพี่
น้
เอ้าประตูเปิดอยู่
น้ำ
ำน้ำ
แล้ว
น้ำนิ่งไหลลึก
อะไรไม่รู้ จะ
น้ำอะไรอะ
โอ้กล้าวะ
หนีไปไหน
โง่น้ำจิ้มไงพี่ควาย
เอ้า เฮ้ย
โอเคขัน
เอ้า
เดี๋ยวผมจะเสียสละไปช่วยพี่ป้องเอง
ด่าใคร
อ้าวประตูเปิดอยู่เหรอ
มึงด่าใครมึงด่าใคร
เออขันโยนนั้นทิ้งครับผม
เอ้ยเจ็บ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บ
ถือว่าไม่
เดี๋ยว
แล้ว
ถือว่า
ขาด
เจ็บเอื้อ
เมื่อกี้ไม่นับ
ขาดอีกอันนึงขาดอีกอันนึงขาดอีกอันนึง
เออไม่ไม่ไม่อันนี้ต้องต้อง
ฮะ ยังมีอันนึงเหรอ
ใช่ต้องขายอันนึงขายอันนึง
นิด
มันไข่กี่อันนะ
เฮ้ยห้ามใช้ห้ามใช้มันดูโกงมันดูโกง
เฮ้ยพี่โบ๊ทผมลืมไปผมมีฐานอันนี้เปิดอันนี้ปั่นยังอันนี้ปั่นแล้ว
นี่ไว้
เอ้ยอันนี้ยัง
ป้อง
เฟิร์ส
อันนี้ยังอันนี้ยังหรือปั่นแล้ว
ป้อง
หิวเลือดแป๊บหิวเลือดแป๊บหิวเลือดแป๊บ
ว่า
เราเรามาทำอะไรอะป้อง
ทำอะไรดีอะ
เออปล่อยยิงฉุบไหมปล่อยยิงฉุบ
ปั่นแล้วไม่เหรอ ประตูหลังเปิดแล้วนี่
ไม่ไฟอันนี้มันไม่ติดอ่ะ
เอ้า
ไฟติดประตู
นี่ตัวนี้อันนี้ไม่ติด
ไข่เขา
อะ
ย่ำอยู่บนหัวตลอดเวลาเลยวะ
อุ้ยรอดอุ้ย
ปั่นดิปั่น
นี่
รอด
ดิปั่น
นี่อะ
อุ้ยรอดรอดแล้ว
ดิเร็ว
โหแม่งมันจี้อยู่บนหัวเลย
รอดแล้วไปเร็วไปเร็ว
โอเคดีงาม
อ่ะใครจะแทงใครจะแทง
ดีงาม
ขึ้นวนขึ้นวนขึ้นวนมานี่ขึ้นวน
ประตูอยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้
ขึ้นขึ้นขึ้น
เฟิร์ส ประตูไม่เปิดเอาประตูไหนวะ
แอะ
นี่
นี่อันนี้
พี่ไปช่วยนี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยนี้ก่อน
เอาประตูเรา
ไปไหน
พี่นัดแม่ง
พี่โบ๊ทไหน
อยู่นั่นแหละเฟิร์สอยู่นั่นแหละ
เอาไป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 เอา
พี่โบ๊ทไหน
นี่วันนี้ไม่ออกอันนี้
กดเร็ว
ประตูมันบั๊กไอ้ไม่ใช่ประตู
พี่ขึ้นบนขึ้นบน
โอ้ย
บั๊กดิ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
กล่องมัน
พี่โบ๊ทรีบดีแล้วพี่โบ๊ท
หลอก
กูเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โบ๊ทกล่องมันหลอก
ไปเลยนี่
อ้าเขาเข้ามาแล้ว ไอ้ป้องลงมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวนะ ได้ได้เดี๋ยวลงช่วยพี่
เฮ้ยกองกองกองอ้าว ทำไมกูเปิดแต่กล่องที่ไม่มีอะไรวะ
ผมช่วยโบยเดี๋ยวพี่โบ๊ท
เดี๋ยวนะ บันไดอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่
ช่วยพี่โบ๊ทแล้วช่วยพี่โบ๊ทก่อน
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพี่
โบ๊ทไม่ต้องห่วงพี่
ผี
ไอ้ใครเป็นคนสร้างไอ้นี่ขึ้นมาวะเนี่ย
ผี กุญแจอยู่กับเฟิร์สนะ
จะไปยังไงอ่ะ
กุญแจอยู่พี่นั่นแหละไม่ได้อยู่กับผม
มึงไม่ให้มันรอบเร็ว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 
พี่
เฮ้ยพี่นัทวิ่งไปแล้วพี่นัทวิ่งไปแล้วพี่นัทวิ่งไปแล้ว
ขึ้นไงอ่ะ
ไอ้นี่โคตรเนียน
คือ คือผมไปไม่ได้เว้ยผมไปไม่เป็น
เออเห็นละ
นานนานเพื่อนไม่ค่อยคุยกัน
นี่ผมเนียนได้ไงเนี่ย
ช่วยพี่โบ๊ทต่อไปช่วยพี่โบ๊ทพี่
เนียนอยู่
พี่นัท
โบ๊ท
พี่นัท
ฮะ
รู้เปล่าพระอะไรไม่เคยยอมใคร
อะไรอ่ะ
พระอภัยไม่มี
พระอภัย
ครับครับ
เออนั่นแหละ
มันมัน
อันนี้มึงไม่เคยให้
โอ้ย
อ้าว
อภัย
โอ้เรียบร้อย
ทำไมเรื่องมันฟันแรงจังวะ
กูลง
เรียบร้อย
อ้าเจ็บอย่าเพิ่งหยุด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 ก่อนหยุด
พอแล้ว
เอาเอาช่วยช่วยช่วย
ไอ้ทุกคนเอากุญแจรวมดิกุญแจรวมเร็ว
เปิดให้กูด้วย
เอาเฮ้ยเอากุญแจรวมก่อนกุญแจรวมก่อนอยู่ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ไม่มีไม่มีกุญแจ
อยู่กับเฟิร์สอะ
เอ้า
อยู่กับพี่อ่ะ
พี่ผม
พี่รอด
ไม่
ผมจะ
ได้ไงวะ
ขาดดอกกันอยู่กับใครอะ
ผมจะพยายามไปพี่
แจไม่มีแล้ว ต้องไปต้องไปปั่นพี่ต้องหากล่องให้เจอแล้วไปปั่น
โอ๊ยโอ๊ยปีนไม่ได้
ทำไมปีนไม่ได้วะ
แอะ
โอ้โหแม่
ปีนไม่ได้ ตาย
ไอ้ปองทำไม
มึงอย่าเพิ่งตายหมดนะไอ้
ทำไมเราปีนไม่
พี่โบ๊ท
ไอ้
สู้ๆ
ได้วะ
ตีตีเป็นคนเปิดเปิดประตู
ไปหากล่อง
ตีเป็นคนเปิดประตู
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตู เฮ้ย
เร็ว
พี่เลเปิดประตูแล้วมั้งวะ
เร็ว
ด้วยกูหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่
โอ้ยเฮ้ย
พี่ออกมาออกมา
โบ๊ทสู้ๆผมจะไปหากล่อง
แล้วกูจะไปไงดีเนี่ย
กูกระโจนออกทางนี้แล้ว
กล่องนี้มีอะไรเลยวะ
กูกระโจนออกทางนี้แล้ว
โอ้ยเลือดเต็มหน้าเลยอะตอนเนี้ย
เออว่ากล่องหายไปไหนหมดวะ
คือเจอแต่กล่องเปล่าอ่ะประเด็นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวแห้ง
แม่งต่อยแม่งต่อยฆาตกรด้วย
ต่อยฆาตกร
มือลั่น
นัด
ใครก็ได้เยอะดี
ต่อยต่อยฆาตกร
ใครก็ได้ช่วยที
โอ้ย
ทำไมฆาตกรมันเร็วจังวะ
จิตใจเราเมื่อเลยวะ โอ๊ย โอ๊ยจะกดปุ่ม
อันนี้ไม่มีของอ่ะ
เฮ้ยเอ้า ทำไมคนห้องคุกหายไปไหนหมดอ่ะแล้วเหลือแต่ผมอ่ะ
อ้าว
อ้าวดิฟไอ้บ้าเอ้ยอย่าเพิ่งนะ
คลิปนี้เดี๋ยวไปช่วยนี้เดี๋ยวไปช่วยนี้ให้ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เร็ว
นะพี่ อ่ะ
อ้ายฆาตกรอยู่หน้าบ้าน
ไปกันเลย
ตายกูออกข้างบ้านก็ได้
ไปกันเลย ไปกันเลย เดี๋ยวช่วยเองใครตายเดี๋ยวช่วยเอง
รอ รอรอรอ
เปิดบ้านแล้วเนี่ย
ฆาตกร มึงไม่ได้แดกหรอก
พี่พี่นัทพี่นัทตั้งกฎตั้งกฎใหม่
ฮะ
ถ้าเกิดมีคนเหยียบประตูบ้านอ่ะพี่ตันสามารถเข้าบ้านได้
โอเค
หายละชิบหายแล้ว
มึงตั้งกฎเปลี่ยนกฎเร็วจังวะ
ไม่แต่แต่คือต้อง
เออ
เออ
ประตูบ้านเปิดนะต้องมีคนต้องมีคนเปิดประตูบ้าน
อ๋อ
อย่า
หน้าต่าง
อ๋อ
เหยียบนะ
หน้าต่างได้
อุ้ยเฮีย
ผีห้ามเปิดเอง
เข้าหน้าต่างเข้า
ตกใจหมด
ผีห้ามเปิดเอง
หน้าต่างนะ
หน้าต่างห้ามเข้า
พี่โบครับพี่โบครับ
ไอ้ป้องครับผม
พังหน้าต่างได้ไหม
เราเราเราจุดไฟ
เออ
หน้าต่างห้ามเข้าแต่ออก
กันหมดยังครับพี่
ยังนี่ไง
ทางหน้าต่างได้
พังหน้าต่าง
จุดยัง
เออ
ได้ไหม
จุดยัง
ไม่ได้
จุดจุดอืม
เหลือเหลืออีกกี่อันนะพี่
เนี่ยป้องนี่แหละป้องเร็วหลบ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 ป้องหลบหลบ
หลบไม่ได้กูติดกูติด
พี่
โอ้ยติด
ใหญ่พี่กูติดใหญ่
เฮ้ยไอ้
กูติดใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยกองใช่ไหมเอาไม่มีเหรอ
ไม่มี เฮีย
เฮ้ยทำไมมันหายไปไหน่หมดอ่ะ
โอ้พี พี่
กล่องมันไหนไม่ได้หมด
นะพี่พี่พี่ไปคนอื่นอยู่ก็ได้พี่ไม่ต้องห่วงผม
ไม่มี พี่โบ๊ท
ว่า
กล่องมันพี่โบ๊ทวางถูกใช่ไหม
มันน่าจะมีคนใช้หมดแล้วอ่ะ
เรา เราควรทุบกล่องทิ้งนะ
กล่องไม่มีแล้วฐานใครมีฐานมั่ง
ไปเร็ว
ผ่าน
ไอ้ยาวนัดนัดไม่กูแกนัดไอ้นัด
ป้องเหรอ
ช่วยกูทีช่วยกูทีเมื่อกี้พี่ปั่นไฟกับไอ้ป้องอยู่
ป้อง
อย่าเพิ่งเรียกกูมึงได้โปรดอย่าเพิ่งเรียกกูได้ไหม
เออ
เร็วๆตอนนี้ตอนนี้ผีตรงไอ้นะอยู่ตรงไอ้ป้องเร็วมาเปิดประตูก่อนเร็วเปิดประตูก่อน
มีคนอยู่ดีที่บ้านอ่ะ
คนอยู่ไม่ต้องห่วง
เปิดกูด้วยเปิดกูด้วย
ทำไม
มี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 คนสายสายสายช่วยเพื่อนอยู่
สายแฟมิลี่
สายซับสายซับสายซับ
ครับใส่ครับ
หลบพี่นัทได้
กูตายเพราะติดใจบางมุมเนี่ยแหละ
คุณจุ๊กใส่พี่นัทไปทีหนึ่งงงเลย
จุ๊บไข่
<laughs>
หัวเราะเหี้ยอะไรกันพี่
โคตรหา
จุกไข่ไปทีหนึ่ง
หัวเราะเหี้ยอะไรกัน
พี่หา
เฮ้ยเจอกล่องเอาไม่มีของอีกแล้ว
เฮ้ยเจอบ้านเอา
ไอ้นะ
พี่โบ๊ททำไมในกล่องไม่มีของเลยวะ
เอา
มันมีคนเปิดใช้อยู่แล้วให้ลงมาช่วยกูหน่อย
<laughs>
จะผ่านไหมวันนี้
เฮ้ยพี่ผมหลงบ้านนะพี่
แล้วคือประตูเปิดใช้หมดเปิดไปหมดแล้วใช่
พี่บอก
เฮ้ยกล่อง
ไหม
เออพี่เมื่อกี้พี่เผาไอ้ป้อง
อ๋อไม่มี
อ๋อนี่ไงผมเจอชาโค
อยู่อ่ะ
เฮ้ยผมอยู่ส่วนไหนแล้วเนี่ย
ผมเจอถ่านพี่ผมเจอถ่านพี่อยู่ไหน
เออพี่เผา พี่เผาตรง
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ผมได้ประตูมาแล้วหนึ่งอัน
พี่เผาตรงบุก
อยู่ส่วนนี้ไงนิฟ
เฮ้ย โอ้ยอยู่
เอฟ
ผมได้กุญแจแล้วหนึ่งอันพี่
ไหนไหนเอามาเอามาเอามา
เร็ว
พี่อยู่ไหน
ว่าไงอะเรา
อ๋อเนี่ยไอ้ประตูเนี้ยพี่พี่คนเปิดประตูเนี้ยพี่คนเปิดเองประตูเนี้ยพี่คนเผาเองอ่ะ
ปิดคดีอะไรมาเรา
นี่ไงประตูเปิดแล้วเฟิร์ส
โอเค
นี่ประตูเปิดโอ้ติดโอ้
เยี่ยม
เปิดหมดยังเปิดหมดยัง
โอ้ยโอ้ยติดเลย
โอ้ย
เออเฟิร์สเราเอามา
เรียบร้อยได้ gunpowder มาหนึ่ง
เอาเร็วเอาเร็ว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 
ไปไปไป
สวัสดีฆาตกร
มันกูจะเห็นมัน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกแลกกุญแจก่อนแลกกุญแจก่อน
มันกูจะเห็นมันครับคุณผู้ชมครับ
เงียบไว้พี่โบ๊ทเงียบไว้
เออเออเออ
เฮ้ยผมเจอผมเจอก็ได้แอปเปิล
สวัสดีฆาตกร
เฮ้ย
ดิบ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 รวมตัวรวมตัวรวมตัว
พี่พด เฮ้ยไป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 
ทุกคนรวมตัว
รวมตัวเยี่ย
ยมไหนอะ
โอ้ได้แล้ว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 
เขาไปแล้วนะเขาไปแล้วนะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเราไม่ใช่ family พี่
ต้องมาช่วย Family ก่อนเร็ว
ไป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 
เราต้องไป Family Mart ไป
family พี่ family ไม่ใช่ family
นั่นมันร้าน สรรพสินค้า
แม
นั่นมันร้า
พี่
่
นสะดวกซื้อ
พี่พี่พี่ออกไปเลยพี่ออกไปเลยออกประตูไปเลยประตูไหน
ไม่ไม่ไม่ต้องไปกันทุกคน
เวลาต้องช่วยเพื่อนให้หมดต้องช่วยเพื่อนให้หมดภารกิจ
มันมีกฎ
เออนะ
ไปเร็ว
อุ้ยล่วง จิ๊บหายแล้วไปแล้ววิ่ง
ไปเร็ว
วิ่ง วิ่งวิ่งเออติดโอ้ยติดเออตายแล้วกู
อย่าลงไปช่วยอย่าลงไปช่วยอย่าลงไปช่วย
เฟิร์สเฟิร์สเห็นพี่ป่ะ
ผมตกพี่
บ้านไหนอะบ้านพี่ป้อง
สไลด์ สไลด์
บ้านกูไง
นี่ตอนรับตาเลยกู
บ้านบ้านที่สร้างสวยๆอ่ะ
บ้านไหนเอานี่
เออ บ้านบ้านไหนสวยๆก็น่ะบ้านหลังนั้นอ่ะ
เฟิ ร์ส
ทุกคนนี่
เฮ้ยเจอปุ๊บปุ๊บ
เดินสวนกูทำไม
เร็วเร็วเร็วไอ้นัทไปแล้วนัทไปแล้วนัทไปแล้ว
มันอยู่พี่นัทอยู่หน้าผมพี่พี่นัทอยู่หน้าผม
ไอ้นัท
พี่นัทวิ่งเลยผมไปแล้ว
ผม ผมวิ่งออกมาได้แล้วพี่
ไอ้นัทหน้าโง่ไอ้นัทหน้าโง่
ป้องไหนพี่พี่ป้องอยู่ไหนอะ
กูขอให้เลื่อยมึงพัง
เอาไม่ได้สิอ่ะ
กูขอให้เลื่อยมึงพังกูขอให้เลื่อยมึงพังกูขอให้เลื่อยมึงพังไอ้เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สไปแอบเฟิร์ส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 ไปแอบที่
ไม่ได้สิอ่ะ ไม่ได้สิ
มันมีหนูคนเดียวดิพี่ป้อง
เออติดเอ้ยติดยิ่งหายแล้ว
อ๋อ
คานเหรอ
เฟิร์สมึงบอดเลยไอ้สัตว์เฟิร์ส
โอเคโอเค
พี่ ผมอยู่หน้าประตูแล้วเนี่ยทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเกมแม่งทำลายมิตรภาพชีวิตไอ้เฟิร์สมันจะวิ่งอะพ่อมันก็
ตาย
นาน
ตาย
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วย
อ้าว
บุคคลสำคัญสอง
พวกตูหน่อย
ตายกันหมดเลย
คน
คุณนอนนอนเล่นรอกุญแจครบแล้วแต่คนไม่ครบ
เฟิร์สครับ
ไอ้เหี้ย
เฟิร์ส
ไอ้
มึงอยู่ไหน
เปิดเลยตี
พี่มาหาตีดิเนี่ย
ไอ้ถามถามก่อนผีปีนได้ป่ะ
ผีปีนไม่ได้อุ้ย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 เลือดเต็มหน้าจอเลย
ผีไอ้โดนโดน
ปีนได้ไม่ได้
เฮ้ยมาช่วยเปิดประตู
ป้องพี่ขึ้น
ปี
หน่อย
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไรผีปีไร
นะปีนตามเนี่ยพวกปีนต้นไม้หนีเนี่ย
แอบก่อนแอบก่อน
ปีนได้หมดปีนได้หมดยกเว้นเข้าบ้าน
ได้เรื่อง
เอาไงมึงเอาไงมึงเอาไงเอาไงต่อยไปละ
อ่าได้เรื่องด้วย
เอาเอาไงอะ
ทะเลาะกันเอาไงอืมอืมเอาเลยอืมเอา
เจ้าเหรอเจ้าเหรอ
พี่
เลือดสาด
ได้ได้ได้
อย่าทะเลาะ
เออเลือด
เจ้าได้นะได้
กัน
สาดเลือดสาดเลือดสาดเอาเลยเอาเลย
นะพี่บอสได้นะได้นะ
ได้เลยล่ะพี่
เอาเลย เออ
เอาเร็ว
ฆ่าพี่ทีนิบฆ่าพี่นิบฆ่าพี่ก่อน
พี่ต้องทำอะไรอะเฟิร์สพี่ต้องทำอะไร
ฮะ
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนเออ
ผมมีกุญแจ
เออ
ผมมีกุญแจแล้วพี่
พี่มีกุญแจแล้วพี่มีกุญแจแล้ว
เปิดเลยพี่
มีกุญแจแล้วพี่โบ๊ทเอ้ยพี่ป้องต้องหาพวกผมไม่เจอหาพี่โบ๊ทให้เจอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ทุกคนทุกคน
นี่
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกัน
อยู่บ้าน
อ้าวกูไม่ออกแล้ว
กูไม่น่า
ป้องพี่
เฟิร์ส
ออกมาเลย
ครับ
เชื่อกูมึงค่อยๆหมอบคลานไปแบบกูแล้ว
เออ
โอเคมา
ชีวิตเราจะมีความ
ต้องค่อยๆคลาน
เปิดเลยตี
สุขมาก
เร็ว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 
เจ๋
พี่นายผมบอกเลยว่าบ้านผมสวยมากสนใจ
เจ๋
เด็บเด็บ
มา
แหม
เด็บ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 
ดูบ้านผมไหมล่ะ
หาพี่
ลงนี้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 เออเออ
เอ้ยกระโดดกระโดดเอ้ย
เฟิร์สครับ
มา
เจ๋
นิบก้มนิบก้มก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้นิบก้มไว้
ไอ้ตี
ฮะ
นิบเอฟห้านิบเอฟห้านิบ
ฮะ
เอฟห้านิบเอฟห้าเอฟห้าไว้
พี่บอส
ช่วยผมก่อน
ไปแล้ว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 
นิบไปเลยนิบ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 
ช่วยผมก่อน
นิบหนีไปก่อนนิบหนีไปก่อนเลยคนเดียวนิบหนีไปก่อนไปรวมตัวก่อน
ช่วยผมก่อน
พี่ผมโดนผมโดน
เร็วเร็วเฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็ว
ไปเจอประตูไปเจอกันประตูนู้นไปเจอกันประตูนู้น
เออ
เจอกันประตูนู้น
แอะ
เออกูไม่ออกแล้วไอ้เฟิร์สคนเดียว
ไอ้เฟิร์สมึงวิ่งไปไหนเฟิร์สมึงอยู่นี่
ไอพี่ผม ผมเป็นสาย hardcore พี่แบบนึงกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
พี่นัทอยู่ไหนวะ
กูติดอะไรวะเนี่ย
พี่นัทอยู่นู่น พี่บอสลงเร็วพี่ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
มึง hardcore
พี่ป้องพี่
เออเออตายแล้วกู
มึงไม่ได้ถามพาราเซตามอลในตัวกูเลย
ป้องพี่ พี่ฟังผมนะถ้าพี่พี่นัดไล่ผมพี่ต้องไปช่วยทีม
พี่บอสเจอผมหน่อย
เฮ้ยเจอแล้ว
พี่ช่วยผมก่อน
แล้วเขานี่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 
พี่นี้ช่วยผมก่อน
เข้ามาเร็ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นิบเข้ามานิบเข้ามานี่เข้ามานี่เร็ว
ไปนี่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 
พี่นี้ช่วยผมก่อน
เข้ามา เข้ามา
พี่โบยเงียบไว้พี่โบยเงียบ
ช่วยผมหน่อย
พี่กูโดนไล่
ไอ้เหี้ยไม่เอา
พี่ผมผมช่วยพี่นะ เมื่อกี้เนี้ย
ช่วยผมก่อน อย่าให้ game over นะ
พี่บอส
โอ้ยดักกิ้งที
อ้าว
พี่บอสออกพี่เฟิร์สคนเดียว
เพลง
เฮ้ยอย่าอย่านัด
เออ
โอ้โห
มีเจอเป็น
อยู่กันครบหน้าเลย
เป็นครบแน่เลยครับ
พี่นัทเขาว่าเลยพี่นัท
เฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดูเอ้ย
เอ้ย
เอ้
เฮ้ย
เหลือใคร
ถูกป่ะถูกถูกใจป่ะถูกใจป่ะ เกมยังไม่จบ
เกมยังไม่จบ
เดี๋ยวนักตก
เอ้
เกมยังไม่
ย
ทหาร
จบ
เฮ้ยรู้จักพวกกูน้อยไปแล้วนัด
คนเกลียดเลย
ไอ้นัท
พี่นัท
ขึ้นยังไง
ไอ้เหี้ย
งง
มันไปยังไงอะ
ใครมันใครมันสร้างเครื่องปีนเหี้ยนี่วะ
เร็วเร็ว
ปีนไม่ได้
เร็วเร็วมาประตูเร็วมาประตูเร็ว
ปีนไม่ได้
รีบขึ้นรีบเข้ารีบเข้านี่รีบเข้านี่
เร็วเร็ว
ว้ายช่วยหน่อย
โอ้ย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 
ตายกัน
นอนเนียนแบบ
ป้องมาพี่ป้องมาพี่พี่มาแล้วมาแล้ว
ดีนะ ดี ดีนะที่เรามีคีย์อยู่
จะฆ่าผมเหรอไม่มีทาง
โอ
เออช่วยผมก่อน
้ ย
โอ
ช่วยผมก่อน้
ย
ช่วยผมหน่อยพี่นิวช่วยผมหน่อย
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ฮะ
ช่วยผมหน่อย
เดี๋ยว
เฟิร์สมาเฟิร์สมาเฟิร์สมา
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง ขอตั้งค่าปุ่มแป๊บ
อืม
พี่นัท พี่นัทครับ
เฮ้ ย
ครับ
ผมผมขอพูดเลยพี่ถ้าพี่ปล่อยผมไปนะ
เออ
เบียร์ลิชชี่พี่ได้แดกแน่นอน
เดี๋ยวจี้
<laughs>
ไม่มีการเลื่อยปูนออกเหี้ย
พี่แล้วเราจะออกกันได้เมื่อไหร่เนี่ย
เหี้ย
เอาละครับผม
เออ
นัดปล่อยพวกกูไปเถอะเพื่อน
อย่าโอ้นะเขาเลื่อย
พี่
วิ่งไอ้
ปูนเลย
มันเลื่อยปูแล้ว
เฮ้ยเอามีมีคนเปิดแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ย
ผู้กล้ามีผู้กล้ามีผู้กล้า
มีมีผู้กล้าเอา
เฮ้ยผมเปิดประตูไม่ทันช่วยผมก่อน
พี่นัทอย่ามันเป็นโรคอะไรครับมึงมีเลือดแล้วมึงมีเลือดมึงเก่าเหรอเฮ้ยมึงมีเลือดมึงเก่าเหรอ
ช่วยผมหน่อยแล้วช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อยเร็ว
พี่พี่ฟังผมนะเดี๋ยวผมจะไปวิ่งคนละทางพี่เพื่อล่อพี่นัท
วิ่งเหรอ
มึงมึงทำไมเหรอมึงมึงทำไมเหรอมึง
เฮ้ยเปิดเดี๋ยวกูแช่เดี๋ยวมันเข้าบ้านก่อน
มึงทำไมเหรอ มึงจะจะบวกไม่นัด
อ้าว
ไปเร็วไปเร็วพี่
หลับเลย
พี่บอสพี่บอสแล้วผมเปิดผมเปิดประตูใกล้บ้านแล้วประตูใกล้บ้านแล้ว
ไม่กูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างในคนเดียวเลย
ผมเปิดประตูใกล้บ้านแล้วพี่
นี่มันจะวิ่งวนไปทำไมไอ้ทิพย์มันจะวิ่งวนดาวกูทำไมอะไรแล้ว
พี่พี่วิ่งมาประตูให้ทันพี่ผมเปิดประตูใกล้บ้านแล้ว
ไหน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 
นี่นี่นี่เร็ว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 
มึงอยู่ไหนกัน
ไอ้เอา กูว่าต้องออกไปช่วยอ่ะต้องออกไปช่วยจริง
มาแล้ว
เปิดก่อน
โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ยกูขี้จะหลุดตูดแล้วค่ะ อุ้ยดีไหมดีไหม
ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
ไอ้บอสขอบคุณครับ
พี่โบ๊ทเปิด
เดี๋ยวนะ
พี่โบ๊ทเปิดประตูทำไม
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
พี่โบ๊ท
คือมึงตายหมดเลยเหรอ
มาแล้วกูไม่เข้าอะไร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 
โบ๊ทเราจะเอาไงดีพี่
ไปแล้ว
พี่เลยบอกว่า เมื่อกี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาผีลงได้ไงเคยเปิดประตูอ่ะ กูว่ายอมแพ้
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นผีโคตรเหี้ย
เฮ้ยผีออกจากบ้านเฮ้ยผีออกจากบ้านแล้วผีออกจากบ้านแล้ว
ออกจากบ้านเหรอ
เร็ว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 
วิ่งเลยต่อหน้าต่อตา ผีแม่งวิ่งมาผมต่อหน้าต่อตาเลย
อย่าเหยียบประตูนะอย่าเหยียบประตูนะขอร้องอย่าเหยียบประตู
พี่นัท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  อยู่ข้างหลังผมดิ
พี่เมื่อไหร่จะยอมแพ้ ไม่ใช่อะไรเหี้ยกูปวดขี้
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฟิร์สเฟิร์สไอ้ตีตี
ฮะ
หลบหลบพี่พี่จะข้ามไปแบบ free running
ไปเลย
เปล่าพี่สิทธินางอันวาเว้ยหนึ่งสองสามไปแล้วครับโอเค
เอาไงดี
เดี๋ยวผมวิ่งไป
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
เฮ้ยคิดว่ามีเรื่องก็เก่าแซ่
เฮ้ยตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มาทุกคนตามพี่มาทุกคนตามพี่มา
นี่
นี่ตามมา
ไปทำอะไร
ตามมาตามมาอย่างนี้
มึงไปช่วยมึงทำอะไร
เร็ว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 ตามมาตามมาตามมา
ตามไงพี่
ปีนดิสัตว์
มันมัน
เฮ้ยมึงมาไงเนี่ย
เปิดตัวก่อน
เร็ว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  ปี๊บปี๊บปี๊บ
ผมวิ่งตามผี
โอ้โห ไอ้ป้อง เกือบ
เหยียบประตูเหยียบประตู
พี่โบ๊ทเราจะรอดกันไหมเนี่ยพี่
รอดดิ เร็ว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 ตามมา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  เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
แล้วเฮ้ยตายโอ้โห
มึงเลื่อยไม้ทิ้งดิ
เฮ้ยแล้ว
เจอผมก่อน
เฮ้ยกูออกมาแล้ว
เดี๋ยว
อ้าว
ไม่ไม่ทุกคนไม่โดนขังไงทุกคนไม่โดนขังไง
ไอ้เฟิร์สโดนขัง
เมื่อกี้ผมไปเปิดแล้ว ผมไปเปิดแล้ว
เปิดประตูแล้ว
เอาวายวาย
เอา
เอา
<laughs>
กูแค้นมันนานละกูแค้นกันมานานละ
พี่ พี่แล้วเรา
พี่เมื่อกี้ผมไปกดเปิดประตูให้เว้ย
แล้ว
แล้ว
กลับมาอยู่ดี
ผมเปิดให้เปิดพอดี
มันยังออกกันไม่หมดเลยโกงอะ
ไม่เมื่อกี้
ออกหมดแล้ว
เปิดประตูให้แล้วผมกำลัง
เออแล้วแล้วก็เด้งออกพอดีเลย
เออ
ไม่แค่ไม่แค่เปิดประตูยังไม่ได้วิ่งออกเลย
กำลังวิ่งไง
โอเคแต่ part นี้ยอมแพ้ผีแล้วกันเออ
เนี่ยติดติดเต็มเลย
ครับผม mission fail ครับ
ไม่ fail
โอ้ย
ได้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 
ได้ได้ได้
ไอ้เฟิร์สเปิดประตูเฮียเฟิร์สมึงเปิดประตูให้กูแม่
ลุงผีลุง
ต่อยผีที่พี่
ว้ายผีผีตายเลย
ตาย
ผีตายตายตาย
เพียบ เออเพียเพียเพียเอ
อะไร
เออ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 
นอนแล้ว
เอาดิมือเอาดิมือเอาดิมือเอาดิผีมือผีมือแค่เล่นไป
อุ้ยกูนอน กูนอน
อ๋อ
โอ้ พอ
พอเถอะ มึงไปกับผีเหรอ อ้าวไปยังไง
โอ้
มันผีใช่ไหมมันผีใช่ไหม
โอ้ย
แมปพังหมดเลย
กูตก map เลยเนี่ยพี่กูตก map ตาย
เปิดไม่ได้
มันรู้ใช่ไหม
พอเถอะ
เย้
พี่โบ๊ท
เย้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 
โคตรเถื่อน
เอาละยอก
คลิปนี้ ลาพี่ครับ
พี่พี่
คลิปหน้า
เย้
พี่โบ๊ท
ฮะ ฮะ
พี่โบ๊ทฟังที่ผมพูดพี่โบ๊ทฟังที่ผมพูดกูปวดขี้ชิบหายเลยพอเถอะ
โอเคผมก็สนุกสนุกผมเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอใหม่ Dead by Daylight นี่คือขำๆครับผมตอนท้ายคืออยากให้สนุกสนุกเฮฮานะครับผมแบบสร้างมาสองแบบทำทำมาสองวันแบบทำมาสองวัน
มาสองวันพังด้วยน้ำมือคนเดียว
โอเคสำหรับวันนี้นะก็ลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันเถอะ
ไอ้นี่นี่ปิดคลิป